จิตเหนือสำนึกของคุณมองเห็นภาพรวมเสมอ แม้ในวันที่คุณรู้สึกหลงทาง แม้เมื่อสิ่งต่างๆยังไม่เป็นไปตามแผน แม้เมื่อใจสั่นคลอนและมองไม่เห็นทางข้างหน้า ก็ยังมีพลังบางอย่างที่เฝ้ามองอยู่ เงียบ สงบ และรู้แจ้ง เชื่อเถอะว่าจิตเหนือสำนึกของคุณรู้ว่าคุณกำลังไปทางไหน และกำลังพยายามพาคุณกลับบ้านเสมอ เมื่อคุณเงียบพอ คุณจะได้ยินเสียงกระซิบของการนำทางนั้น จิตใต้สำนึกคือคนขับรถ แต่จิตเหนือสำนึกคือ จี พี เอส นำทาง จงเชื่อในเส้นทาง แม้มันจะวกวน เพราะจิตเหนือสำนึกของคุณมองเห็นภาพรวมเสมอ ลองวางใจสักครู่ ปล่อยมือจากความพยายามควบคุมทุกอย่าง สูดลมหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ แล้วถามกับใจเบาๆว่า จิตเหนือสำนึกของฉันกำลังพาฉันไปที่ใด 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 คุณอาจยังไม่รู้คำตอบ แต่คุณจะรู้สึกถึงความไว้วางใจ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง เพราะในทุกการสับสนยังมีพลังเบื้องหลังที่มองเห็นภาพรวมคุณอยู่เสมอ สิ่งที่คุณต้องทำไม่ใช่การวิ่งหาคำตอบ แต่คือการเชื่อมต่อกับจิตเหนือสำนึกของคุณอีกครั้ง